สวัสดีครับแม่หน่อยครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะแม่หน่อย
สวัสดี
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 ครับแม่หน่อยสวัสดี
แม่หน่อยนะ
ค่ะ
ครับ
ครับ
ค่ะ
แม่หน่อยคนฝันแม่
สวัสดีค่ะ
ครับ
นนะครับ
แม่หน่อยฝันแม่นครับฝันแนวไหนก็แม่หน่อยคืออันนั้นแท้ครับ
ฝันว่าเห็นจระเข้ก็ยังว่าฝันเมื่อคืนนี่สองตัวมาใส่ตัวมันแต่ตัวใหญ่ๆ
จระเข้ไม่ได้ใส่อีกครับ โอ้สารวันพุ่นแล้วครับใหญ่ๆ
จักสิแม่นจักสิแม่นตัวมาสองตัว
จระเข้
แม่นมาสองตัวใหญ่แห้งที่ซ้ำกูนี่แล้ว
ไงแห้ง โอ
กกหยุ่มนี่เดี๋ยวนี้
้ครับผม
ทำต้นย่อมไง
สองกกหยุ่มกกสองกกนี่
โอ้สองตัว
ค่ะ
จักมาแต่ไสนอนไปเข้าห้องน้ำอยู่พุ่นเจ้าของไปเข้าห้องน้ำอยู่พุ่น
ค่ะ
ก็แล่นนำอีกแล่นนำกูว่ามันยังแล่นนำหลังกูกูบอกว่ามันจระเข้สองตัว
โอ
ครับ
ค่ะ
้
บาดนี้ไปเข้าห้องน้ำก็นอนอยู่ห้องน้ำอีกตัวหนึ่งตัวลูกมันบาดนี้
โอ้ลูกก็มีอีก
ลูกก็มีอีก
เป็นสามนะคันถ่ายมีลูก
สามตัว
โอ
ครับนั่น
บาด้นี้มันไปเบิ่งตัวหนึ่งอีกบาดนี้เป็นหยังคือบูจระเข้จะหยังคือบูนี้จึงนี้ว่าซั่น
ค่ะ
อืม
ผัดไปเบิ่งให้เพิ่นออกลูก
เอา
จระเข้ออกลูก
ออกลูกอีก
เห็นฮอดลูกพร้อม
ว้าย
เห็นออกลูกพอ
น่ะ
ได้ลูกน้อยพร้อมตัวนี้
แล้วลูกหน่อยพอ
ว้ายสร้างว่า
ไปเบิ่งแล้วผัดไปออกมันก็แล่นหนีบัดนี้แม่มัน
ทิมลูกนี้เลย
ทีมลูกนี้เลย
โอ้
ได้ลูกแล้ว
ย
บาดนี้ทีมลูกนี้เลยไปไปไปรับเบิ่งลูกมันเป็นลูกแปดตัว
ทิมลูกหนี้ ค่ะ
แน่ลูกแปดตัว
แม่น
ได้ลูกแปดตัว
ลูกแปดตัว
นับแล้ว
อืม
นับแล้วลูกแปดตัว
ลูกแปดตัวเลย
แม่น
ครับ
ค่ะ
แปดตัวบาดนี้ตัวผู้สี่ตัวแม่ตัวผู้ตัวผู้สี่แม่สี่
โอ้จักฮอด
อืม
แม่
ตัวผู้ตัวแม่พุ่นเนาะ
สี่
แม่น
สี่อ่ะจดไว้แล้วครับทีมงาน
โอ้เบิ่งรายละเอียด
ค่ะ
เบิ่งละเอียดว่าสุด
เติบอยู่เนาะ
อืม
โตเลย
ครับ
แปดตัว
เบิ่งละเอียดว่าสุดโตเลย
มันเป็นจั่งใดคือตัวผู้ตัวแม่นี่มันลักษณะจั่งใด
จักเพิ่นจะได้ตัวผู้ตัวแม่บ่สุดโตเลย
แต่ว่าแม่ฮู้จักว่าตัวผู้
อืม
กูจักว่าตัวผู้ตัวแม่
ตัวแม่ ครับ
ค่ะ
ตัวผู้แม่ตัวตัวผู้สี่ตัวแม่สี่
คันถ้าเอาเป็นนี่ถือได้ครับเพราะว่ามี เอฟ ซี แปลถือตลอดที่มาติดตามกับแม่หน่อยครับตอนที่ฝันน่ะเข้ามาสองงวดซ้อนบาดนี้ก็บ่ฝันเลยเลยบ่ได้มาติดตามครับ
ค่ะ
อืม
บาดนี้มามาจระเข้
มันเว้าได้อยู่บ่คะ
น่าละแม่นบ่
ฮะ
มัน
บอกบ่ล่ะ
มันกัดแม่หน่อยบ่กะว่ามันได้
เว้าได้บ่
ฮะ
คาบได้หยังบ่หรือบ่ได้คาบ
มันออกเลยก็นี้แม่มนี้เลย
วันนี้เลย
นี่เลยทิมลูกไว้ห้องข้างห้องน้ำหันเลย
โอ้ ครับ
ทิมไปว่าจะตบว่าจะโตเลยทิมลูกคนนี้เลยแม่นี่แม่กันนี้ลูกทิมลูกไปเลยในห้อง
อืม
ค่ะ
น้ำมัน
ครับ
ไปเบิ่งลูกมันนับเลยไปยังคือบุนี้แม่ลูกแม่มันไงลูกก็บุนี้เลยบัดลูกบุนี้น่ะแล่นหันก็หันเลย
อืม ปู่สี่แม่สี่
ลูกผู้แม่แม่สี่
ครับ
แปดตัว
แปดตัว
ครับ
แปดตัว
มีทั้งหมดแปดโตว
แปดตัว
ค่ะ
ออกมาน่ะ
จระเข้สามตัวทั้งหมดมาที่แรก
ค่ะ
ตอนที่แรกมาสองมาออกลูกมากับลูกอีกตัวหนึ่งร่วมกันก็เป็นสาม
แม่น
ค่ะ
มาออกลูกอีกแปดตัวอีกบาทอ้าวสิเตปี
แม่น
แปลว่าจั่งใดเนาะแม่
เป็นเป็นเลขแนวไหนบาท
จักแล้วจ้ะ
ตีเลขจั่งใดเนาะบาดนี้
ครับ
เพิ่นได้บอกเลขอยู่บ่คะ
เอาแม่ลองตีให้เอฟ ซี เบิ่งหน่อยดูจ้ะ
ฮะ
ได้บอกเลขบ่
บ่ได้บอก
บ่ได้บอกบ่เห็นเลขเห็นหยัง
บ่
ออกลูกให้เห็นซื่อๆติ
บ่
แต่แต่แต่แม่หน่อยต้องมีเลขเด็ดแท้บอก เอฟ ซี รถแม่น้อยตัวไหนครับ
ผัดไปอัน
เห็น
โถเด้อมันเป็นนับเบิ่งเล็บมันน่ะนับอันอัน
ครับ ครับ
นับตัวเลขขี่น่ะ
ครับ
อ่า
ทางทางหนึ่งมันทางหนึ่งแปด
ทางหนึ่งแปด
แม่นทางหนึ่งเจ็ด
ทางหนึ่งเจ็ด
ห้าเจ็ด
แม่น แปดเจ็ด
อืม
แปดเจ็ด
แม่น
อันนี้คือเลขหยังแม่
เล็บนับเล็บ
นับเล็บบ่
นับนับเล็บ
นับเลข สามตัวเหรอครับมีบ่เลขสามตัว
เล็บจระเข้บ่
ผัดไปนับนับตัวหนึ่งนั่นโถเด้อผัดไปนับตัวหนึ่งหางนั่นหางตัวหนึ่งหางตัวผู้นั่นมีสาม
โอ้ยจระเข้สามหาง
เอา
แม่น
ว้าย
จระเข้สามหาง
แนวอะไรอีกบาทนี่
จระเข้สามหางบัด
ป้าดบ่เคยได้ยินพี่น้อง
ครับผม
มันเป็นเรื่องแปลกเด้อบาดนี้
บัดนี้จระเข้สามหาง
วนสามแปดเจ็ดครับล่ะครับ
หึ
กับซอยกันตีเนาะครับเนาะ
ซอยกระตีบ
<laughs>
แปลว่าจังไดล่ะแม่
เอาเอาจากปากแม่หน่อยครับฟังจากปากแม่หน่อยเลยครับตัวไหนครับสามตัวนี่ตัวไหนครับ
ฮะ สามตัวนี่มันสามแปดเจ็ด
สามแปดเจ็ด
แม่น
สามแปดเจ็ด
แม่น
ครับ
แล้วก็แปดเจ็ด
เนี่ยเนี่ยสองตัวแปดห้าศูนย์
แปดห้าโอ้แปดห้าศูนย์
เนี่ย แม่น
ชุดหนึ่ง
อีกชุดหนึ่ง
อีกชุดหนึ่งแล้วก็เจ็ดหก
เจ็ดหก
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 แปดห้าศูนย์ก็มาเจ็ดหกก็มา
อ๋อ
แม่น
แล้วก็สามแปดเจ็ด
แม่น
แล้วก็ตัดเลนแปดเจ็ดเจ็ดแปด
ก็เลน
แม่น
ก็เลนเอา
ครับ เป็นเลขสามหางครับ
อืม
แม่น
ตัวผู้ตัวเมียบ่แยกบ่ครับ
สามหาง
บ่แยก
บ่แยกเลย
บ่แยกเลยอยู่ข้างนอกก็อยู่พูนเลยก็อยู่
ครับ
ค่ะ
พูนเลยบาดนี้ล้นมาแม่มาหามาหาบัด
นะกลับมาอีก
ก็ไปอีกแม่มัน
เอ้ามายังอีกแล้วครับลูกนี้อีกอ่ะ
ขาบลูกนี้บัดนี้ ขาบลูกนี้อีก
ฟังให้จบเด้อครับเด้อ
โอ้ยครับครับครับ
ขาบลูกนี้ไปเข้าห้องน้ำเพื่อสองขาบลูกนี้อีกบัด
ครับ
ผัดไปเบิ่งนั่นแล้วลูกสี่ตัวโอ้สามตัวบัด
ค่ะ
อืม
เอาไว้ให้ว่าไว้ให้สามตัวเลย
ครับว่างไว้สามตัว
วางไว้สามตัว
ค่ะ
อืม
อืมวางไว้สามตัวเลย
เอาไปแปลอะไรก็แปลเนาะครับเนาะ
มันบ่ขาบหนี้เบิดเลย มันมันบ่หนีเลยขาบเอาไว้ให้สามตัวเลย
อืมครับครับครับ
ขาบขาบไปหก
โตได้ล่ะบ่หนี้แม่
มันบ่หนีเลยมันไปเบิ่งแล้วเอ้าจังได๋จึงเป็นแนวมันไปเบิ่งขาบตัวผู้หนีเบิดซุตัว
ค่ะ
ครับ
เอาไว้ตัวแม่สาม
ว่าจะวนสามศูนย์ซะบ่ล่ะครับหนีไปไปเบิด
กับซอยกันเตียวนะครับ
ช่วยกันตี
ครับ
แต่ว่า
ให้
เป็นความ
ได้เลขแล้ว
แม่ตี
ฝัน
ค่ะ
เอาแต่เลขมา
เป็นตัวใดถ้าแม่นแม่
ได้เลขแล้วค่ะสามหางเนาะ
แล้ว
แม่น
ค่ะเนาะ
อ่าเดี๋ยวสิจดให้
ค่ะ
เอฟ ซี เบิ่ง
ครับสรุปคือเติมแม่เพิ่นบอกนะครับ
ค่ะ
ครับ
สำหรับตัวเลขนะครับ
สามแปดเจ็ด
ตัวใดแม่เว้าสู่เอฟ
แล้วก็
ซี ฟังชัดๆเนี่ย
สามแปดเจ็ดแปดห้าศูนย์แล้วก็เจ็ดหก
ครับเอาตามนี้ครับ เอฟ ซี เดี๋ยวสิจดไว้แคปหน้าจอเนาะครับเนาะเอาถามยัง
ครับ
ค่ะ
อีกครับไปสิถามยังครับ
ผู้ใดสิตีเป็นตัวใดกับซอยกันตีเนาะแม่เนาะเพราะ
ครับ
ค่ะ
ว่าแม่ฝันแบบนี้ฝันจากมือแล้วแม่
ครับผม
ฝันมื้อคืนบ้านนี่
โอ้ฝันใหม่ๆนี่
ขึ้นบ้าน
แม่นฝันใหม่ๆเลย
จำได้คักเนาะ
จำได้คัก
ครับ
<laughs> จำได้คักเลย
จำได้คักจำได้แม่น
แม่นจำแม่นเลย
ครับ
อืม
นี่นะคะท่านผู้ชมเลขของคุณแม่หน่อยค่ะท่านผู้ชมสามแปดเจ็ด แปดห้าศูนย์แล้วก็เจ็ดหกค่ะท่านผู้ชม ก็ขอให้มิโชคมิลาภกับคุณแม่หน่อยเนาะค่ะเนาะประจำงวดวันที่สิบหกกันยายนพศสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดค่ะสำหรับคลิปนี้ทอมีสามดาวกัสิลาท่านผู้ชมไปก่อน เจอกันคลิปหน้าค่ะ ขอให้โชคมันหมานเฮงเฮงรวยๆค่ะ ก็อย่าเพิ่งพาไปใส่นะคะท่านผู้ชม ทอมีสามดาวมีของดีมาฝากท่านผู้ชมค่ะ รับชมของดีกระเบาแอมมาทงกันเลยค่ะ
เบาแอมมาทรงนี่ได้เดินทางไปทำบุญอยู่วัดหลวงปู่รอดครับ วัดหลวงปู่รอดเนาะครับเนาะจังหวัดสุรินทร์เจจิดังแดนอีสานครับ เดี๋ยวนี้ของดีติดใหม่ติดนี่มาฝาก เอฟ ซี ครับท่านผู้ชม เป็นของเรียกเงินเรียกทองเรียกทรัพย์ครับ ค้าขายไผขายของบดี ลูกค้าบ่ใคร่เข้าร้าน คนย่างผ่าน เอาตัวนี้ไปใส่ครับท่านผู้ชม เอาของเมตตาค้าขายไปใส่เรียกเงินเรียกทอง ซื้อเลือกซื้อลอตเตอรี่จึงสิริพีกเนาะครับเนาะท่านผู้ชมเนาะไปรับชมรับฟังกับน้องเบิร์ดครับนางถาอยู่ข้างในครับว่า วิธีใส่ของดีเป็นแบบไหนเนาะครับเนาะ อู้ดีคักครับท่านผู้ชมไปชมกันครับ สวัสดีครับน้องเบิร์ดสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
โอ้เนาะอธิบายให้ฟังหน่อยว่านวดนี่ใช้ยังไงเนาะ
ไอ้เรื่องการเมตตามหานิยมมหาเสน่ห์เรื่องการงานการขายเนี่ยกู้เลิกการท้ายกลับคืนมาได้ผัวเมียไปหาเมียน้อย ให้กลับคืนคืนมาได้
ผัวไปหาเมียน้อยก็กลับมาได้
ครับแยกคืนกลับมาได้
อืม
เรื่องการงานหาเรื่องอบตนายกเลือก การงานการขาย
ไปพูดกับผู้ใหญ่อย่างนี้เนาะ
ครับ
คนนิยมชมชอบค้าขายทุกอย่างแหละเนาะ
ครับ ครับผม
สาธุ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  อันนี้เป็นของหลวงปู่แท้ๆเลยเนาะ
หลวงปู่รอดครับ
หลวงปู่รอดเนาะ
ครับผม
เอาวิธีการใช้บอกวิธีการใช้หน่อย
แตะแล้วก็บี้
เอาเอาเอาใช้เลยใช้เลยใช้เลย
อ่า
เปิดออกมาก่อนปั๊บ
แตะแล้วก็บี้
บี้อย่างนี้เออ
อธิษฐานหนึ่งสองสามหนึ่งสองสามรูปหัวสามครั้ง
โอ
ค้รับผม
ถ้าปากสามครั้ง แล้ว
ลูบหัวลูบหัวสามลูบคิ้วสามครั้ง
ลูบหัวสามครั้งรวมทั้งหมดเป็นเก้าครั้ง
ครับผม ครับผม
สาธุสาธุสาธุอุ้ยน้องเบิร์ดเนาะเป็นลูกศิษย์หลวงปู่รอดเหมือนกันเนาะครับเนาะ
ครับผม ครับผมมาจากพัทลุง
อยู่พัทลุงเลยเนาะ
ครับผม
สาธุสาธุเป็นบุญกุศลครับผม
แม่ผมคนรวยพ่อมีกุหลาบนะ
พอนวดนี่แหละเนาะ
ครับผม
สาธุสาธุสาธุ ขอบคุณครับน้องเบิร์ดขอบคุณครับสวัสดีครับ
ครับ ครับผม
มีอะไรเพิ่มเติมไหมครับ
อธิษฐานอย่างเดียวเราต้องการสิ่งใดขายที่ขายทางซื้อรถซื้ออะไรก็อธิษฐานเอาได้สมปรารถนาแน่นอน
ค้าขายสิ่งของต่างๆเนาะ
เราแล้วเราจะขอ
แล้วแต่เราจะขออธิษฐานให้คนรักคนหลง
ครับผม ครับผม
เมตตา
มา ไม่ตามหมายยม
พูด พูดกับผู้ใหญ่เนาะ
ครับผม
สาธุสาธุ
ครับ
ขอบคุณครับน้องเบิร์ตขอบคุณครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ
สาธุสาธุสาธุครับท่านผู้ชม หลวงปู่รอดวัดโคกกลมครับท่านผู้ชม บ่าวแอมเราทรงหูยินข่าวกับบัวล่อซ่าครับท่านผู้ชม เอาไปใส่เอาไปรวยเลยครับท่านผู้ชมเอาไปรวยน้ำกันครับ ใส่เราดีใส่เรารวยครับสำหรับท่านใดที่ค้าขายของบ่ค่อยดี ลูกค้ายางบ่เห็นร้านเฮาคล้ายๆว่ามีอีหยังบดบังหรือว่ามี อาถรรพ์มาบดมาบังหน้าร้าน เฮ็ดให้คนมองบ่เห็นร้านค้าเฮาเดินผ่านเอานวดของหลวงปู่หลอดวัดโคกกลมไปใส่ครับ ดวงจะเปิดทันที่รับทรัพย์ทันที่ให้เงินในท้องไหลเข้ามาในบ้านในร้านค้าร้านขายของเฮาครับขายดีปานที่น้ำที่ทาร่ำรวยเงินทองกันหลายครับท่านผู้ชมเนาะบ่าวแอมเราทรงหูยินชื่อเสียงหลวงปู่หลอด มานานแล้วมื้อนี้ก็มีโอกาสได้มาสักการะกราบหลวงปู่เนาะครับเนาะก็บูชานวดไปฝาก เอฟ ซี เอาไปรวยนำกันครับ สำหรับท่านใดที่แบบว่าเลิกกันกับสามีอยากให้สามี กลับมาหักมาหลง ก็เอาหนวดของปู่หลอดไปทาครับ ไปทาปากเนาะครับเนาะอยากให้คนหักคนหลงเว้า เว้าหยังกายผู้สาว ผู้บ่าวมักนี่เอาไปใส่ได้คือกันครับท่านผู้ชมเอาไปใส่เลยเลยวิธีใส่ก็เปิดฝาออกมาครับท่านผู้ชมเปิดฝาหลวงปู่ออกมาเนาะครับเนาะ แล้วก็มือแตะๆครับท่านผู้ชมมือแตะๆแล้วก็บี้จังสิครับหมุนๆจังสิครับแล้วก็ทาปากสามเทื่อ ลูบปากสามเทื่อนะครับ ทาปากสามเทื่อทาคิ้วสามเทื่อแล้วก็ เสยผมขึ้นรูปหัวนะครับลูบหัวสามครั้งนะครับท่านผู้ชม ข้างในนี่เป็นมวลสารด้วยครับด้วยท่านผู้ชม เป็นมวลสารเป็นน้ำมันมหาเสน่ห์ น้ำมันมหาเสน่ห์แล้วก็เป็นว่าน เป็นจุดๆดำๆนี่เป็นว่านมหาเสน่ห์น้ำมันมหาเสน่ห์หลวง ปู่ปลุกเสกเรียบร้อยเนาะครับท่านผู้ชมเนาะ แอดคาราบาวจนได้แต่งเพลงให้หลวงปู่หลอดละครับท่านผู้ชม จักดังบ่ดังเนาะครับเนาะแอดคาราบาวพีแอดคาราบาวนี่แต่งเพลงให้ น้อยนะครับที่แอดคาราบาวจะแต่งเพลงให้ เกจิอาจารย์นี่ ส่วนมากก็มีบ่หลายเนาะครับเนาะมีหลวงปู่คูณ มีหลวงปู่คูณ แอดคาราบาวพีแอดนี่ครับเป็นคนแต่งให้แล้วก็มีวัดหลวงปู่รอดเนาะครับเนาะ วัดหลวงปู่รอดวัดโคกกลมนี่ก็แต่ง วัดหลวงปู่รวยเนาะครับเนาะวัดหลวงปู่รวย นี่ก็แต่งคือกันนี่ครับ ผมยินข่าวว่าไส้ดีแห้งครับมีแต่เงินไหลมาเทมาคนหักคนหลง เบาแอมเราทงกับบัวล่อซ่าครับเอาไปฝาก เอฟ ซี ก็โทรมาตามเบอร์โทรนี่แหละครับผมเอาไปเป็นเจ้าของนะครับเนาะเอาไปใส่เอาไปฝากญาติพี่น้องก็ได้ครับท่านผู้ชม ท่านผู้ชมครับเอาไปให้ญาติพี่น้องใส่เอาไปท่าครับ ให้ดวงเงินบารมีเฮาแผ่กระจายให้เงินไหลมาเทมาเนาะครับเนาะท่านผู้ชม แล้วก็บ่าวแอมเราทงนี่ได้น้ำมนต์มานำครับ ได้น้ำมนต์ของหลวงปู่หลอดมาให้ เอฟ ซี นำครับท่านผู้ชม เอาไปอาบชำระร่างกายเสนียดจังไรที่บ่ดี ที่ราศีมันบดมันบังเสนียดจังไรในตัวของเราสิได้ออกเอาไปดื่มกินแล้วก็อาบเนาะครับท่านผู้ชมเนาะ แล้วก็เฮ็ดให้ดวงเฮาดีเงินไหลมาเทมาครับท่านผู้ชมมีจำนวนจำกัดเด้อครับท่านผู้ชมมีจำนวนจำกัดบ่าวแอมเราตรงนี้เอามาบ่หลายครับเอามาฝาก เอฟ ซี บ่หลายก็โทรมาได้โทรมาได้ครับมาหาบ่าวแอมเราตรงเอาไปเป็นเจ้าของเอาไปใส่เอาไปรวยนำกันครับสาธุสาธุ ให้ถือเลขเด้อครับเอาไปใส่ละให้ถือเลขลอตเตอรี่รางวัลที่หนึ่ง ร่ำรวยสามสิบล้านพุ่นละครับท่านผู้ชมเนาะ ครับผมเดี๋ยวบ่าวแอมเราตรงกับสิให้เบิ่งตัวเลขกับน้ำมุ่นต์ของหลวงปู่ครับท่านผู้ชมเนาะ
นี่หลวงตาเพิ่งทำเลยพอเลย
เพิ่งเพิ่งทำเสร็จใหม่ๆบ่ครับนี่
ครับผม
สาธุสาธุสาธุ
อันนี้พี่ผสมน้ำอาบนะพี่
ผสมน้ำอาบเนาะ
ครับ แบบ
เอาดื่มดื่มก็ได้เนาะ
ดื่มก็ได้ครับแต่ว่าให้ดีผสมน้ำอาบตอนเช้า
ผสมน้ำอาบตอนเช้า
ครับ
ครับครับครับ
เพราะว่าโดนพวกผีอำอะไรนี่จะหายหมดเลยพวกเนี้ย
อืมครับ
โดนของโดนอะไรก็ผสมน้ำอาบเลยแบบเราดวงไม่ดีอะไรเงี้ยเราก็ผสมน้ำอาบเอา
ครับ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 ล้างเสนียดจังไรเนาะ
ครับ
สาธุสาธุโอ้ขอบคุณน้องเบิร์ตมากๆเลยนะครับ ครับผมสาธุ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 ครับผมสาธุสาธุ
ครับ ครับ